ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว เพราะในตอนนี้เนี่ยกลุ่มผู้เล่นของเกม Overwatch สอง กำลังไม่พอใจเกี่ยวกับการอัปเดตเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา หลายคนเนี่ยถึงก็ออกมาด่าและยังบอกว่าจะไม่เล่นเกมนี้อีกแล้ว มันเกิดอะไรขึ้น วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังกันเองครับ ตั้งแต่เริ่มมีข่าวเกี่ยวกับการอัปเดต patch ใหม่ที่ออกมา ชุมชนผู้เล่นเกม Overwatch ส่วนใหญ่ที่ได้เห็นต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ทุกคนก็คาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรใหม่ๆ แต่พอทุกอย่างถูกเพิ่มเข้ามาจริงๆ ความคิดของผู้เล่นนั้นก็แตกออกเป็นสองฝั่งอย่างเห็นได้ชัด เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ เกม Overwatch สอง ได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาในฤดูกาลที่ เก้า ของตัวเกม หลักๆเลยเนี่ยก็จะเป็นโหมดการเล่นเพื่อแข่งขันที่ปรับปรุงใหม่และกิจกรรมใหม่ที่น่าสนใจ นอกจากนั้นก็เป็นการปรับปรุงและอัปเดตระบบเก่าๆให้ดีขึ้น ฮีโร่ภายในเกมก็มีการปรับ balance มีการเพิ่มเลือดตั้งต้นของฮีโร่และระบบ regen เลือดติดตัว และทาง Blizzard ก็ได้ออกมาบอกว่าพวกพี่แกหวังเอาไว้ว่านี่จะเป็น meta ใหม่ของเกม เพราะสาย ดี พี เอส ไม่ต้องพึ่งพา support อีกต่อไปแล้วทำให้การเล่นเกมนี้เร็วยิ่งขึ้น แต่ว่าประเด็นหลักเนี่ยมันก็อยู่ที่ตรงนี้แหละครับ เพราะนอกจากการเพิ่มเลือดและระบบ regen แล้ว ยังมีการปรับปรุงขนาดของกระสุนภายในเกมทำให้ hitbox ของตัวละครมีขนาดใหญ่ขึ้นตามไปด้วย ตรงจุดนี้เนี่ยแหละที่ได้ผู้เล่นหลายคนไม่พอใจเอามากๆ ผู้ใช้ X คนหนึ่งและเป็นสตรีมเมอร์ของเกม Overwatch สอง อย่าง Get Quake On ก็ได้มีการโพสต์วิดีโอลงในช่องของเขา โชว์ให้เห็นจะๆกันไปเลยว่าการยิงปืนพกของฮีโร่ที่ชื่อว่า Mercy นั้น ง่ายขึ้นมากขนาดไหนหลังจากการอัปเดต patch ใหม่เข้ามา ภายในวิดีโอนั้นจะเห็นได้เลยว่าพี่แกวางเป้าเล็งให้ห่างจากฝั่งตรงข้ามเกือบทั้งตัว แต่กระสุนก็ยังเลี้ยวกลับมาโดนซะอย่างนั้น
This is not real.
Heroes never die.
This is not real. <laughs> This is not real, bro. That's not real. That's not real.
ตอนแรกหลายคนก็เดาว่าบางทีอาจจะเป็นบั๊กหรือเปล่า ตัวอื่นก็อาจจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ก็ต้องปัดตกไป เพราะว่ามีคนอื่นๆก็ได้โพสต์วิดีโอที่คล้ายกัน เห็นได้ชัดเลยว่าขนาดของกระสุนในเกมมีการเพิ่มขึ้นมากจริงๆ
Oh! Oh!
You're not in charge anymore.
Clip it. Chat, I need a clip. Sojourn, Sojourn got nerfed, guys. Please clip the last twenty seconds. Please, I need it right now for Twitter.
Railgun charge.
I need it. Clip and link. I'm shooting the air!
Railgun charge holding.
I, I think soldiers, soldiers' ass is invisible and this size. Look,
Powered and ready to
it hurts.
precision and control.
ไม่ใช่แค่ตัวละคร ดี พี เอส อย่างเดียวนะ เพราะวิดีโออื่นที่แชร์ไปยัง subreddit ของทาง Overwatch จะเห็นเลยว่าถ้าเป็นสถานการณ์ปกติไม่มีทางจะโดนยิงแน่นอน นั่นแหละฮะ หลายคนที่เห็นคลิปของพวกนี้ แล้วก็ออกมาแสดงความเห็นด้วยความหัวร้อน และไม่พอใจ นี่เอ็งทำอะไรของเอ็งวะ Blizzard ยังไงก็ตาม บางทีการทดสอบพวกนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหา เพราะบอทที่ซ้อมก็อยู่เฉยๆถ้าเข้าไปในเกมจริงๆที่ผู้เล่นเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะแตกต่างหน่อยก็เป็นได้ หลายคนก็คิดว่ามันอาจจะไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้น เกี่ยวกับขนาดของ hitbox ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งความแตกต่างที่พูดถึงอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่สำหรับผู้เล่นทั่วไป แต่มันก็ได้สร้างความรำคาญ และความไม่พอใจให้กับเหล่าผู้เล่นแบบสูงมากทีเดียว พวกเขาบอกว่ามันน่าหงุดหงิดและน่ารำคาญมาก นี่ไม่ใช่เกมที่พวกเขารู้จักเลยสักนิด ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดจากทาง Blizzard มันจะได้ผลหรือเปล่า ดูจากกระแสที่เป็นอยู่ตอนนี้ บางทีมันอาจจะไม่ work ก็ได้ หลายคนยังสงสัยและตั้งคำถามว่าพวกพี่คิดอะไรกันอยู่เนี่ย ถึงได้ปรับเกมแบบนี้ออกมา ก่อนหน้านี้ทาง Blizzard ก็ได้ออกมาให้ความสนใจว่าจะทำเกมให้มันเข้าถึงได้มากขึ้นสำหรับผู้เล่นที่ไม่ค่อยมีฝีมือ บางทีนี่อาจจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนสำหรับผู้เล่นส่วนใหญ่ก็ได้ ว่าทำไมพวกเขาถึงตัดสินใจทำแบบนี้ ยังไงก็ตามที่ชัดเจนที่สุดก็คือ ชุมชนผู้เล่น Overwatch นั้นไม่มีความสุขและไม่พอใจกับมัน เพราะการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งของเกมนั้น ก็คือฮีโร่สาย ดี พี เอส ที่สร้างความเสียหายกับเป้าหมาย จะทำให้พวกเขาได้รับการฮิวเลือดลดลง ถ้าเอามารวมกับ hitbox ที่ใหญ่ขึ้น ใครๆก็บอกว่านี่เหมือนจะทำให้เกมมันวุ่นวายกว่าเดิมทำไมเนี่ย
In Season nine, both tank and damage heroes will get a modified, tuned-down version of the support healing passive? What? Wait, <laughs> what? Hold up, hang on, hang on. We gotta think about this. Oh, like if you're out of the fight for like ten seconds, your health starts going up or something like that. Is that Paladins? I'm down to see what happens. Like, actually, one of my one of my recent uh, critiques when I went over the recent patch notes um, for the mid-season was that the, the patch notes have just been fucking terrible. Uh, and the game just feels stale. Like, even if the game was more balanced and they didn't just start randomly tuning knobs, like, the game just feels stale. Like, everyone's just bored. You know, like, you can always tell by how bored the Overwatch community is by how much drama there's currently taking place on Twitter. Like, <laughs> that's always what happens.
ในทางตรงกันข้าม มันก็มีผู้เล่นบางส่วนที่โอเคกับมันเหมือนกัน พวกเขาบอกว่านี่พวกเอ็งจะซีเรียสกันไปทำไมวะ เกมก็เพิ่มระบบ regen เลือดให้กับทุกตัวละครแล้ว แถมเลือดก็เพิ่มขึ้น ยังไงก็ไม่มีทางตายภายในนัดเดียวอยู่แล้วดิ ดีซะอีกจะได้ผู้เล่นส่วนใหญ่สนุกไปกับมัน หลายคนยังคงเถียงกันอยู่บนอินเทอร์เน็ต บางก็บอกว่าจะเลิกเล่นและไม่ขอกลับมาอีก เกมห่วยแบบนี้ขอไปเล่น Apex ดีกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไง เพราะว่าการแข่งขันรอบคัดเลือก Overwatch Championship Series ก็ใกล้เข้ามาแล้วเหมือนกัน การปรับปรุงระบบในครั้งนี้จะส่งผลต่อผู้เล่นและชุมชนยังไง ก็ต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายคนที่ติดตามเกม Overwatch มาอย่างยาวนานก็จะเห็นว่าเกมนี้ถูกหยิบขึ้นเป็นประเด็นดราม่าอยู่บ่อยๆยกตัวอย่างเช่นเมื่อ ห้า เดือนก่อน ก็ได้มีดราม่าเกี่ยวกับอายุของฮีโร่ภายในเกม เพราะผู้เล่นหลายคนมองว่ามันไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ตั้งแต่ Overwatch เปิดตัวในปี สองห้าห้าเก้า ตำนานและเรื่องราวส่วนใหญ่ที่เกี่ยวข้องกับเกมนั้น ก็ได้ถูกเล่าและบอกผ่านหนังสือการ์ตูน เรื่องสั้นวิดีโอเกมต้นฉบับ และการ์ตูนแอนิเมชันทำให้มีแฟนเกมหลายคนที่ชื่นชอบ และติดตามเกมจากสื่อพวกนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลับมาที่ Overwatch สอง ที่เปลี่ยนการแนะนำภารกิจเนื้อเรื่องนิดหน่อย พร้อมกับข้อมูลและอายุของตัวละครลงเว็บไซต์หลัก ในฐานะแฟนเกมที่ติดตามเนื้อเรื่องมาตลอดก็ต้องไม่พลาดใช่ไหมล่ะครับ แต่มันกลับทำให้พวกเขาสับสนแทนซะอย่างนั้น จากข้อมูลของ Blizzard ตัวละคร Overwatch สอง ที่อายุมากที่สุด ก็คือตัวละครแท้งอย่างซิกมาที่มีอายุ หกสิบสี่ ปี และตัวละครที่อายุน้อยที่สุด ก็คือฮีโร่แท้งอย่างโอริซาแต่สิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลก็คือคิริโกะฮีโร่ฝ่าย support ที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เพราะตามเนื้อเรื่องและ artwork อย่างเป็นทางการ ก็จะเห็นได้ว่าเธอฝึกร่วมกับเกนจิ และก็ฮันโซ ในตอนที่ทั้งสามคนยังเป็นเด็ก แต่อายุของเกนจิที่บอกเอาไว้ก็คือ สามสิบเจ็ด ส่วนฮันโซว่ากันว่าอยู่ที่อายุ สี่สิบ ปีทำให้แฟนเกมที่ติดตามเนื้อเรื่องถึงกับงงกันไปแถบๆนี่มันอะไรกันวะเนี่ย อายุก็ต่างกันไปสิบปี และพวกพี่แกฝึกกันตอนไหนละเนี่ย ซึ่งนอกจากเรื่องของอายุที่ไม่สมเหตุสมผลแล้ว ซึ่งมันจะทำให้ artwork และแอนิเมชันอย่างเป็นทางการไม่แม่นยำ ทำลายไทม์ไลน์และตำนานของเกมไปด้วย ทำให้ผู้เล่นหงุดหงิดไปตามๆกัน นอกจากดราม่าเรื่องอายุตัวละครกับเนื้อเรื่องแล้ว ก็ยังมีปัญหาเกี่ยวกับ buff ตัวละครบางตัวที่โกงเกินไป ระบบ Battle Pass ที่ต้องเสียเงินอันใหม่ และระบบอื่นอีกเพียบ เรียกได้ว่าแทบไม่ได้หยุดพักกันเลยละครับ และเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการอัปเดตล่าสุดของตัวเกม ระบบการยิง และ hitbox ใหม่ของเกมที่ทำให้สมดุลเกมแย่ลงจริงไหม หรือถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ โดยเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะ จะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ